อภิปรายกันดุเดือดกระทั่งรัฐสภาเสียงส่วนใหญ่มีมติ ถึงสามร้อยเก้าสิบห้าเสียง
ใช่ค่ะ
ไม่ให้เสนอคุณพิธาซ้ำ คุณพิธาลุกขึ้นขอหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งศาล
เอกสารจากศาล รัฐธรรมนูญนะครับมีคำสั่งให้ผม ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นคงจะขออนุญาต พูดกับท่านประธานว่ารับทราบคำสั่งนะครับแล้วก็ จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่นนะครับขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่ขอบคุณมากครับท่านประธาน
ครับ ขอบคุณคุณ พิธามากครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณจริงๆครับคุณพิธาครับที่ให้ความ เคารพ ต่อกติกาของสภาครับเมื่อมี <coughs> คำวินิจฉัยของศาลมาถึงสภาท่านก็ได้ ได้เคารพในกติกาของสภาคือ ไม่ขอ ปฏิบัติหน้าที่ ในสภา นี้จนกว่า คำสั่งวินิจฉัยจะเปลี่ยนแปลงไปครับนะครับ ขอบคุณมากครับท่านก็ได้ทำหน้าที่ เป็นสมาชิกของสภานี้ด้วยตลอดมาครับขอบคุณมากครับ ครับ
เราจะเห็นภาพคนเดินชูกำปั้นโบกมือบ้างกระทั่งพ้นชายคาห้องประชุมนี้ก็ยังหันมาโบกมืออำลากันเข้ามา เป็นภาพแบบนี้ ที่นำเสนอก็เพราะนี่เป็นภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะ